ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับพบกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับผมเข้มศรีหราชนะครับแล้วก็เด็กๆทั้งสองคนนะครับวันนี้นะครับเรามีภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนะครับซึ่งเป็นภารกิจที่ต้องทำเป็นประจำทุกวันนะครับวันนี้เราจะพาเด็กๆนะครับไปที่ศูนย์เรียนรู้นะครับที่อยู่ในโรงเรียนนะครับวันนี้เรามากับสองสาวนะครับ ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อนิชาการบุญตาค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อเล่นชื่อโฟร์ค่ะ
ชื่อเตยค่ะ ชนัญชิดา นาถสกุลชัยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเด็กๆม.3 นะครับ เมื่อวานนี้เป็นเด็กๆชั้นม.1 นะครับโรงเรียนเรามีแหล่งเรียนรู้อยู่ หลายแห่งนะครับมีทั้งการเลี้ยงไก่เพาะปลาเพาะเห็ดแล้วก็ปลูกผักนะครับแต่วันนี้เราจะมาส่วนของเลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงปลานะครับซึ่งอยู่โซนรั้วโรงเรียนนะครับของรั้วโรงเรียน เดี๋ยวเราจะลงกันตรงนี้เลยแล้วกัน นี่ก็จะเป็นบ่อปลาของเรานะครับ นี่ครับเป็นโรงเรียนไก่พันไข่ จ๊ะอีนี่ครับ ก็คือ ไก่เรา ไข่ตอนนี้ไข่เพียบเลย <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะให้เด็กๆมาให้อาหารนะครับ เป็นสลับสับเปลี่ยนกันมาเพื่อมาดูแลนะครับศูนย์เรียนรู้ของโรงเรียนบ้านปือใบใหญ่ เอาเขาเรียกไปเก็บไข่กันไป
เอากระบะ
เอากระบะไข่นู้นข้างบนน่ะกระบะไข่สองอันข้างบนน่ะไปคนละกระบะ เดี๋ยวเราจะเก็บไข่ก่อนนะครับ อันนี้วันนี้เอาสาวๆมา เวลาหนูเอาใส่ลงมันจะมีด้านมนกับด้านแหลมไข่นะมันจะมีด้านที่เป็นมนๆกับด้านแหลมเอาด้านแหลมลง นี่นะครับไข่ไก่ที่เราเก็บได้ในแต่ละวันนะครับ ไข่ไก่นะครับที่เราเก็บได้นะครับ ส่วนหนึ่งจำหน่ายให้กับชุมชนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็นำส่งเข้าโรงครัวนะครับโรงอาหารของโรงเรียนนะครับ เพื่อ ทำอาหารให้กับเด็กๆได้รับประทานนะครับสำหรับบางเมนูที่จำเป็นจะต้องใช้ไข่นะครับ นี่ บรรยากาศก็เนี้ย เดี๋ยวผมจะเป็นคนให้อาหารแล้วกันนะครับให้เด็กๆเก็บไข่ไปก่อน อาหารของเราก็นะครับ ให้อาหารไก่กัน ครับ ขี่คอกัน ไหนเอาวาง เอาเนี่ยวางซ้อนกันดีๆหาเหลี่ยม วางให้เนี่ยถูกล็อกกัน โอเค หมดไหม บิดอีกข้างนึงลูกบิดอีกข้างนึง
เออออกมาอันนึง
นั่นแหละ หมดยัง นี่นะครับท่านผู้ชมครับเวลาที่เราจะตรวจสอบว่าไก่ตัวนั้น พร้อมที่จะไข่หรือไม่ไข่นะครับเราจะทำวิธีนี้ครับโดยวิธีการลูบหลังนะครับถ้าลูบหลังแล้วเขาย่อตัวลงนะครับแสดงว่า ย่อก้นลงแสดงว่าเขาพร้อมไข่แล้วนะครับ นี่นะครับเนี่ยเขาจะ นี่ครับนี่ครับพอเวลาเราลูบหลังเขาจะย่อตัวลงนะครับ อันนี้คือพร้อมไข่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกตัวเวลาเราลูบหลังเขาจะย่อตูดลง นี่ครับ เนี่ยไก่พร้อมไข่คือเวลาเราลูบหลังเขาจะย่อตูดลงนะครับ ทีนี้เราก็จะ อาหารปลานะครับ เอาไหม แล้วเราก็จะไปเลี้ยงปลากันนะครับ อันนี้เป็นบ่อปลาดุกนะครับ ซึ่งก็ เลี้ยงไว้ประมาณบ่อละประมาณ200ตัวนะครับ กำลังจะเอากำแล้วก็หว่าน หว่านกระจายกระจายหน่อยลูกกระจายให้มันกระจายหน่อย นี่หว่านมาทางนี้เลยเนี่ยปลาอยู่ทางนี้ อีกกำนึง โอเค บ่อนี้เป็นปลาทับทิมนะครับ อีกกำนึง พอเดี๋ยวรอดู อันนี้ก็เป็นบ่อปลาดุกนะครับ หว่านกระจายกระจายออกมาลูก
โอ้นั่ง
อีกกำนึง พอ จะตามเด็กๆไปครับมีทั้งหมด5บ่อนะครับ นี่ครับบ่อนี้ นะครับ บ่อทับทิมบ่อนี้ครับ เอาพอก่อน เงินบ่อนู้นด้วย อันนี้คือ ปลาทับทิมนะครับ เป็นบ่อปลาทับทิม ที่เอามาทดลองเลี้ยงในบ่อปูนนะครับ พอแล้วตรงนั้นพอแล้ว นี่ครับตัวใหญ่ๆ อันนี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ อีก จุดหนึ่งนะครับที่ ทำไว้ให้กับเด็กๆนะครับ บ่อนี้ก็เป็นปลาหมอกับปลาดุกบางส่วนนะครับ วันนี้ก็ ในแต่ละกิจกรรมนะครับก็จะให้เด็กๆได้ช่วย กันนะครับแล้วก็บางวันก็จะเป็น ให้คุณครูนะครับได้พาเด็กๆมา แหล่งเรียนรู้ตรงนี้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็จบสิ้นภารกิจของเราแล้วนะครับผมนะครับเข้มศรีหราชขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับพร้อมกับเด็กๆนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายนะลูกบ๊ายบาย ไปเข้าห้องเรียนกันครับ
คือห้อง